พี่มาลุ้นตัวนี้ดูครับเป็นยังไงเนาะ อ่ะดูหน่อย โอ้โห พี่น้องนี่เอามืออาชีพครับ ปลาปลาครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋วโชว์หน่อย โอ้นี่ครับสุดยอดเลยครับผมนี่ฮะ อย่างนี้สิครับเพราะว่าของจริง พี่น้อง อุปกรณ์เขาแล้วก็ฝีมือ ทักษะการอ่านเกมครับพี่น้องเนี่ย มาเยอะมากเลยครับ แจ๋วแจ๋วเลยฮะโอ้โหเนาะนี่ ฝีมือจริงๆครับหมานจริงๆเจ้านี้ ต่อรอบนี้เกือบกิโลครับพี่น้อง เนี่ยเขาบอกใจเย็นๆ นิ่งๆเลยนะ โอ้โหพี่น้องเราอยู่ตรงนี้น่าจะเต็มวันนี้น่าจะเต็มวันนี้เมื่อกี้เอาไปแล้วรอบหนึ่งเนาะขายไปแล้วรอบหนึ่ง
ขายไปแล้วรอบ
ขายไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้น่าจะเต็มอ่ะช่วยๆกันเก็บครับอ่ะ โอ้โห เนี่ย สุดจัดสุดจัดเลย แต่ละแหครับไม่ธรรมดา เอา ไม่ยอมเหมือนกัน ธรรมดาที่ไหนก็ทางนู้นก็ไม่ยอมเหมือนกันป้าดิโถทางนั้นครับทางนี้หวาน3 ครั้งทางนู้นหวาน <laughs> ทางนู้นหวาน3แล้วทางนี้ทางหวาน1แหเขาเบาครับแต่เขาได้ปลาไปน้อง เมื่อกี้คุยกับพี่บอกว่าฝั่งนู้นไม่มีปลาเนาะ ฝั่งนู้นไม่มีปลาเราย้ายมาคลีบซ้ายกาบซ้ายครับ โอ้ถ้าได้อย่างนี้พี่น้องสนุกเลยผมสนุกกับเขาไปด้วยครับเนี่ย เห็นแล้วดีใจ โอ้โหปลาเยอะจริงๆพี่น้อง
นี่ซิว
ปลาซิวอ้าวโอ้โหได้แล้วปลาซิวอ้าวครับพี่น้อง อ่ะตัวมีราคาเลยครับ ปลาเยอะจริงๆครับดีใจจริงๆครับผมเนาะนี่ฮะได้อยู่ตรงนี้
เมื่อเช้าขายเป็นโลหนึ่ง
ปลาซิวอ้าวนะ ปลาซิวอ้าวโลละ200ครับจัดไปแล้วช่วงเช้า ได้ไปแล้วครับ โอ้ มีแม่บ้านมาเอาไหมหรือว่าเอาไปส่งเขาเนี่ย ปลาซิวมีใครมารับไหมเนี่ย
ขายตรงนี้แหละ
ขายตรงนี้เลยโอ้ครับเอาตรงนี้เลยเนาะ จัดตรงนี้ขายตรงนี้เลยสดๆเลยพี่น้อง สนุกสนานกับบรรยากาศครับที่พวกเราได้ถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอ่ะ
เมื่อวาน8
เนี่ย
กิโลไม่รู้แม่บ้านก็เอาไปขายได้เท่าไหร่ไม่รู้
แน่ไม่บ้านไม่บอกเลยปลาซิวนะหรือว่าปลาอะไร
ปลารวมครับ
ปลารวมเนาะ โอ้ครับดูครับหนึ่งแหหนึ่งแหนี่ครับ ขึ้นมาในคุ้มเลย
ให้เขาไปขายแล้วขี้เกียจหาม เดี๋ยวก็หาว่าทวง
อันเยอะกว่าป่ะ
ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน
ฮะ
แพ้เหมือนกันครับ
อ๋อ
ดำเต็มเลย
โอ้โหพี่น้องครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยครับหนึ่งแหครับผม โอ้โหครับพี่น้องมากันมหาศาลเลยปลา ของแท้ของจริงครับพี่น้องของจริงเลย โอ้ โหนี่ปลาบึก
ขึ้นมาพอดีขึ้นมาถึงทำอะไรมันไม่ได้
อ๋อ
นอกว่าจะมันจะเข้ามาใกล้ๆ
อ๋อ สุดยอดเลยครับนู่นนะตรงนู้นครับพี่น้องให้ดูครับชี้ให้ดูเลยครับตรงนู้นครับ ตรงนั้นนี่ถือว่าเป็นกอบเป็นกำเลยเนาะ ดีใจครับดีใจครับ ทุกท่านครับที่ได้ปลาเยอะ เนาะ
ลุงแกบอกให้ลุงโกนลุงแกแล้ว
ลุงแก่แล้วให้ลุงก่อน ต้องดูที่ว่าลุงจะได้ไหม ดูปลานะครับซื้อปลาไหม <laughs> มีนักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวชม พวกเราหาปลากันครับ ชมบรรยากาศได้ธรรมดาที่ไหนครับได้เหมือนกันพี่น้อง 4-5 ตัว มีปลานิลติดลงมาขึ้นมาเล็กน้อย เล็กสั้นขยันซอยพี่น้องอันนี้ก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปครับ ตัวยังไม่ใหญ่ ปล่อยให้ไปหากินตัวเอง ปล่อยให้ไปออกลูกออกหลานครับเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนประชากรปลามาอีก อะไรนะ เจ้าหน้าที่มาเตือนแล้วพี่น้องอันตรายเนาะ น้องน้อง ไหนล่ะเด็กน้อยเมื่อกี้ล่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เจ้าหน้าที่ห่วงความปลอดภัยของพวกเราครับเนาะ
เจ้าหน้าที่เขาว่า เจ้าหน้าที่เขาให้ออก
เออ เออ ไปไปดูไปอันตรายไป อ่ะมาดูแหนี้ครับพี่น้อง มาดูสิครับว่าจะเป็นยังไงเมื่อกี้ จะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่เข้าใช่ไหม รู้เลยครับเนาะนี่ฮะพรานปลาจะรู้เลยว่าไม่เข้าเข้าหรือไม่เข้า โอ้ได้ไม่เยอะพี่น้อง อ่ะได้ครับ3 ตัว ยายระวังด้วยยาย จริงๆก็ไม่น่าเข้าไปข้างในหรอกอันตรายเนาะ อยู่แถวนี้แหละอันตรายผมไม่กล้าเลยผมกลัว
อะไร ลองก้มดูน้ำหน่อยต้องเวียนหัวตกลงไปไอ้คนวานแหตรงนี้หากินตรงนี้มันจะซวยไปด้วย
มันเวียนหัวตกไปนะ เออเนาะ
วันก่อนก็เขาบอกว่า
อันตรายครับ
ของเขาหายด้วย
อ๋อข้างในนี่ใช่ไหม
ของเขาในนี้หาย
ครับ ต้อง รักษากฎระเบียบด้วยเนาะ เราหากินตรงนี้ก็อย่าให้คนที่หาปลา เสียหายไปด้วย เข้ามา ทำมาเอาเว้ยวันนี้เปลี่ยนเสื้อครับพี่น้อง
ไม่ไปธุระ
วันนี้ไม่หาป่ะ
หาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาต้องไปใส่เสื้อแดงไหม
เดี๋ยวใส่เสื้อแดงก่อน
<laughs> โอ้สุดยอดเลยวันนี้ไปทำธุระก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้ตาแกหวานแหรอ
วันไหนรอเนาะ สุดยอดเลยครับผมวันนี้พี่ชายนี่ครับไม่ได้ใส่เสื้อแดงครับ จะกลับไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
เปลี่ยนเสื้อ
ไปทำธุระก่อนไปทำธุระก่อน ฮะ ระวังเลยพี่นะ
ครับผม
นี่ฮะพวกเราก็มาอัปเดต นี่ฮะ ก็มี ลูกค้าครับมาหรือว่า นักท่องเที่ยวครับมาชมปลาสดๆของเราครับ อย่างแถวทะเลจะมีแพปลาครับปลาหมึกปลาอะไรขึ้นมาของเรามีปลาขาวครับพี่น้อง สุดยอดครับ ให้กำลังใจพี่ๆทุกคนครับ กับวันนี้ครับ ขอให้มันๆทุกคน ขอให้โชคดีมันๆ กับการหาปลาครั้งนี้
แม่ไหน ใช่ไหมลุง
นี่ฮะ
นายใหญ่มาก็รู้เอง
ไหน
ข้างใน
อ๋อ
เรียกข้างในตุ่ม เดี๋ยวนายใหญ่มาก็รู้เอง
เขาไม่ให้เข้าไปเนาะอันตรายเนาะ เอาแล้วฝั่งโน้นพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมให้ดูฝั่งโน้นครับเป็นยังไง เขาได้หรือเปล่า ประมาณไหนเราไม่ได้เดินไปครับเพราะว่า ไม่ได้ข้ามไปฝั่งโน้นครับเราอยู่บนประตูน้ำครับพี่น้องเห็นบรรยากาศทั่วๆกัน โอ้โหได้เหมือนกันพี่น้องแต่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับได้ครับเนาะ ถือว่าโอเคอยู่แต่ละรอบของการหว่าน ก็พักผ่อนกันก่อน เหนื่อยแล้วก็หยุดพักรอให้ปลา เล่นน้ำไปก่อน พวกเราก็จะหยุดไปก่อนครับผมรอดูปลา
พูดไปนอกมา
ครับพี่น้องก็บรรยากาศการหาปลาก็สนุกสนานกันครับพี่น้องเนาะสนุกสนานกัน ก็ถือว่า วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ช่วงเช้า ของอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับผม บรรยากาศช่วง3 โมงกว่าๆครับ3 โมงเช้าพี่น้อง ช่วง3 โมงกว่าๆครับอากาศเริ่มร้อนแล้วนะ พี่น้องก็เริ่มขยับมานะฮะ หาปลาขยับมาเรื่อยๆครับดูรถมาหาปลาครับน้อง เอาแล้วได้ไหมได้ไหมทางนี้ได้ไหม ต้องมาดูเราได้หรือเปล่าครับ อยู่คนเดียวเอาคนเดียวเลยนี่ซุ่มคนเดียวบอกได้ไหมป้าเดี๋ยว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  <laughs> นี่ว่าแต่ทางนี้ไม่มี ซุ่มอยู่คนเดียวหลอกให้คนอื่นไปครับพี่น้อง หลอกให้คนอื่นไป
เพิ่งจะเข้ามา
ตัวเองเอาเองโอ้โหพี่น้องสุดๆไปเลยนี่ฮะ ป๋านี่หลอกคนอื่นเขาใช่ไหมเมื่อกี้บอกว่าตรงนี้ไม่มี
นู่นถามนู่นหรอก
โอ้ให้คนอื่นเขาไป ตัวเองรอปลาครับพี่น้องดูสิครับแต่ละแหครับพี่น้อง นี่ ของจริงอยู่นี่พูดน้อยต่อยมากพี่น้อง โอ้โหครับ แหนี้ครับ ผมรอจะปลดเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ยไทยวางงี้ทุกแหเนาะ
ครับผม เมื่อไหร่มันจะโดนสักที
<laughs> ได้ทุกแหคุ้มเลย กลับบ้านแต่ครึ่งวันเลยเหนื่อยฮะนี่ฮะ มีผู้ชมก็มาเยอะมาให้กำลังใจสนุกสนานไปด้วยกัน โอ้โหครับแหนี้ครับพี่น้อง โน่
แน่ข้อเองจีด
ตาเร็วๆตา ตาเนี่ยเพิ่งไปเอาเหมา โอ้ทันเขาหรอกนี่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 
เอาเหมาฉีกอีกแล้วเลย
โอ้เหเขาขาดหมดพี่น้อง ดูครับดูครับนู่
โอ้โหเตะตูนเราอีก
เตะอีก ดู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  สุดยอดเลยโอ้ช่วย ดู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 พี่น้อง
รุ่นวีสิทำแปดเรารุ่นวีสิททำแปดในรุ่นวีสิท แปดเท่าไหร่ ไอ้มันเล่งสู้กีฬากลับ
นี่ครับ
เอ๊ะตุกขึ้นมาอ่ะโอ้ย
เคยไหม รุ่นนี้ยังเห็นไม่ไหมอีกตายแล้ว
เล่นไม่ได้
เห็นไม่ได้เลย
เมื่อไม้รุ่นนารุ่นกันเจครับ
ผมแค่ 40นี่ไม่อะไรก็ไม่ดูแล้วพี่น้องนี่รุ่น
แนวขึ้นเศร้านั่นแหละ
80ระวังเด้อ80นี่เห็นไม่ไม้เลยพี่น้อง
ตอนนี้ตาก็ เด็กมาจากน้องคาย
น้องคาย
ลูกหลานไม่เยี่ยมชม
ระวังระวังเด้อเอา ระวังหนูๆครับผมเนาะ แจ๋วเลยแจ๋วเลย นี่พี่น้องกราบขวาว่าไม่มีได้ไงเมื่อกี้บอกว่าปลาไปอยู่กราบซ้าย
เอ็งเคยนะ
หลอกเขาให้ไปกราบซ้ายครับตัวเองอยู่กราบขวา
โอ้ย
เพื่อที่จะรอจับปลา
มันรู้เจ๋อ
แจ๋วแจ๋ว
รู้หนอมากเจริญเลย
กูก็สนังนี่ไอ้ไหม
โชว์เลยนะ
ประมาณสนายเลยเนี่ย
โอ้เริ่มหนักรบเหรอ
เรียบเนื้อครบไหมนะ ประมาณ20สนายเอ้ยบ้านมาสนายนี่เกิน <laughs> โอ้ สนุกกับพี่ๆกันด้วยครับสนุกสนานกันไปครับพี่น้องเราก็อาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องมั่งพูดวกไปวนมาก็ไม่ว่ากันเนาะ ให้มาดูความสุขความสนุกสนานของพวกพี่หาปลากัน
มันซื้อแซวกัน
ไม่รู้จักร้อนเนาะ เห็นบรรยากาศบ้านนอกพวกเราเนาะเห็นบรรยากาศบ้านนอกคอกนาพวกเรากับ อาชีพที่ว่างเว้นจากการทำเกษตรครับพี่น้องจากที่น้ำท่วมหมดแล้ว
ข้าวพังหมดแล้ว
ข้าวเสียหมดแล้วพี่น้อง เสียใจแต่ไม่รู้ทำไงเนาะ
ครับผม
เสียดายเสียใจแต่ไม่รู้ทำไงก็สู้กันต่อไปครับนะฮะ ทุกท่านก็ให้เราถ่ายลงคลิปครับจะได้เห็นทั่วประเทศ นะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมพวกเราครับได้เห็นพี่ๆเขา ฝีมือการหว่านแห อาจจะไม่มันก็เหมือนกันทุกคนครับแต่ว่าความโชคดีความหมานว่างั้น ความโชคดี วันนี้โชคดีเพราะกระติกแดงหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> เมื่อวานได้มาไหม
มากครับ
ได้ไหม
เมื่อวานได้กระติกหนึ่ง
เมื่อวานได้กระติกหนึ่ง
ครับได้กระติกนี่แหละเมื่อวาน
พี่เขาเอาวันละกระติกครับเขาไม่โลภพี่น้องกินวันละกระติกครับ ไม่ใช่ข้าวเหนียวพี่น้องปลานะครับผม
คนนู้นแหละเอาเป็น100 กิโล
โอ้มีคนเอา200 โลด้วยเนาะ แต่พี่เขาเอาวันละกระติกครับนี่ฮะไม่ใช่กระติกข้าวเหนียวนะครับผม กระติกใส่ปลา
5 กิโลถึงไหมนี่
ได้ครับได้ ตาลองดูมือลองมือลองมือ
ก่อน
ไม่
จะได้เราจำมือมัน
เจนอ
จำมือสนานตะกอบ
นี่ลูกหลานรอดูลูกหลานรอดู ลูกหลานรอดู1 2เจอท่าดีครับทีเหลวหรือเปล่าพี่น้อง
80
80ยังแจ๋วครับพี่น้องเห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าชอบเลย เคยไม่เฮ้ยมัน ไม่กระลังเลยไหมล่ะ ลุ้นกันใหญ่พี่น้องผมจะปิดคลิปก็ต้องรอลุ้นตาก่อน เอาแล้วเอาแล้ว ลุ้นยิ่งกว่าหวยป๊อกเด้งพี่น้องเอาแล้ว ตาดึงเร็วๆหน่อย <laughs> ดึงไปเรื่อยแม่บ่ หมดแรงหรือเปล่า เอาแล้ว เคยไม่เฮ้ยมันเอาแล้ว
มันมีเลย
จุยเด้งอย่างนั้นเมียน โอ้ เขาเรียกว่าล้างแหครับไม่เป็นไรล้างแห ไม่ได้รอบแรกก็คือล้างแหหรือว่าเอาแหแช่น้ำดู โอ้ ลูกหลานหนีหมดเลยครับทีนี้ลูกหลานรอลุ้นกันเมื่อกี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคุณตาครับ
ไม่นาน
ไม่นานเดี๋ยวได้ครับพี่น้องสวัสดีครับ
เอง